สวัสดีตอนเช้า แปดโมงแล้ว Klockan är åtta เห็นเปล่าพาวินดูสิ Klockan åtta เปล่าดูสิใช่เปล่า ใช่เปล่า ใช่ klockan åtta ไหม เก่งมาดูให้น้อง น้องยังไม่ยอมกินน้องยังไม่หิวเหรอคะ ให้สำรวจอาหารค่ะ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ของพี่ภาวิน เศษไม่ไหม้นี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นของ ของที่ติดกระดาษ ยังไม่ได้เอาทิ้ง ของพี่ภาวินกิน ขนมปังอบ เป็นแซนด์วิชทา ทาชีส แล้วก็โรยชีส แล้วก็เอาไปอบ ส่วนน้องเอด้าก็ ตัดตรงขอบขอบให้ จะได้ไม่นิ่ม จะได้ถือได้ แต่น้องเอด้าอุ้ย <laughs> ตกใจ น้องเอด้ายังไม่กินตอนนี้ค่ะ เอานี้ออกก่อน อันนี้ดำ ไม่สวย ไม่สวย อันนี้ที่เราอบไว้ อ้าวดึง ยังไงนะลูก น้องเอด้า กินค่ะ น้องเอด้าสำรวจค่ะ อืม พี่ภาวินชนไปไหนเนี่ย เอด้าดูรถไฟอ่ะลูก อ่ะชนหมามาแล้ว รถไฟชนหมามาแล้ว เอด้าดูรถไฟอ่ะคะ อ่ะกินกินอันไหน กินอันไหนหมดยัง หมดยังกินน้ำหรือกินนมอ่ะนมอยู่เลย เอาไหน บอกก่อนเอาไหนหรือจะเอาน้ำเดี๋ยวน้องแย่งแล้วน้องแย่งแล้ว น้องแย่งแล้ว เอ้าคายอีกแล้วภาวิน ขออนุญาต โอเคน้องเอด้าจับแล้ว น้องเอด้าจับแล้ว
ปาวิน
อ่าน้องเอด้าสำรวจอาหารอยู่กำลังกินขนมปัง ขนมปังกรอบ หลุดแล้วลูกหยิบใหม่หยิบใหม่ อืมไม่ได้กินอะไรเข้าปากบ้างไหมเนี่ยเราอะ หล่นไปไหนละหล่นไปนี่เหรออืม อืมหยิบเอาเนี่ยอย่างเงี้ยหยิบเอา เลือกเอา ให้กินนิ่มๆไม่ได้นะนิ่มมากเกินไปมันจะ ไป ขยุ่มขยุ่มกันเดี๋ยวติดคอ กินเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยกัดไปทีละนิดๆค่อยๆดุนไป อืมอย่างเงี้ยอันแข็งๆหน่อยแข็งๆหน่อยมันจับได้ ฝึกจับ ไม่กินก็ไม่เป็นไรลูก จับสัมผัส เดี๋ยวก็กินได้เองอะ ไม่เบื่อสิคะ ไม่เบื่อสิคะ ขี้มูก อ่าขี้มูกเกิดแล้ว ไม่เบื่อสิคะ ไหนดูพี่ภาวินหน่อยดูพี่ภาวิน อ้าวแปดโมงกว่าแล้ว พี่ภาวินจะกินอาหาร พี่ภาวินจะไปโรงเรียน โอ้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  โอ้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 เต้นเต้นเต้นพิกเลตพิกเลตมาแล้วพิกเลตมาแล้ว พิกเลตมาแล้วพิกเลตมาแล้วเอาพิกเลตเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พิกเลตเลี้ยว อืมอืมเอา เออเออเดี๋ยวอาหารที่กินไปก็หายหมดอะ ไปละ มา bye bye ก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสสวัสดีครับแล้วมาม่าปวดหัวแล้วภาวิน โอ้ my gosh โอ้ยปวดหัว ภาวิน ไอคนหมุนไม่ปวดหรอกไอคนดูเนี่ยปวด อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสภาพ <laughs> มึนไหมมึนไหม <laughs> โอ้โห มาหมุนกลับหลังอีก กลับไปกลับมามึนไหมมึนไหม มึนไหมเอามึนไหมเอามือโอ้ยเซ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  อาวิน เอ้ยเอ้ย ภาวินหมามาปวดหัว พอละโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วไปแล้วปวดหัวแล้วโอเค bye bye เจอกันใหม่ครับอ่ะ ต่ออีกนิดนึงนะคะ มีสองคนในเฟรมเดียวกันค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ได้เลยค่ะน้องเอด้ายังไม่หิวใช่ไหมคะไม่อยากหยิบไม่อยากอะไรเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยลองใหม่ต่อกลางวัน วันกินหลายๆรอบฝึกไปเดี๋ยวก็กินได้เองอะนะ ให้น้องสำรวจอาหารลูกน้องสำรวจน้องหยิบน้องจับ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งไม่เป็นไร
อันนี้น้ำของน้องเอด้าน้ำปาวิ
ใช่ อันนี้น้ำพี่ภาวินใช่ อันนี้น้ำของน้องเอด้านะ ไม่ต้องไปกินกับน้องลูก กินคนละขวดกัน เอาไว้นี่บังกล้อง หมดยางพี่ภาวินอะ ทำไมแต่มามาต้องป้อนด้วยทำไมหยิบเองไม่ได้ฮะ ไม่เข้าใจ ไม่ป้อนก็ไม่กิน เอด้าต้องไม่เหมือนพี่ภาวินนะคะ เอด้าต้องดูแลตัวเองนะคะ จะเป็นเหมือนพี่ภาวินไม่ได้นะคะ งาม งาม
ยังไง
งามเนี่ย อ่ะ ไปละ bye bye เดี๋ยวเปิดเพลง เปิดเพลงฟังดีกว่า ฟังเพลง Sorry ไหมโอเคนะ เดี๋ยวฟังโคโค่เมลอนนะ โอเค bye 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 จริงๆนะสวัสดีค่ะ
ไอ้เด็ก